สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ท่านผู้ว่าราชการเชียงใหม่ครับให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในวันนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่พวกเราชาวเชียงใหม่น่าจะยินดีนะครับเนื่องจากว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับลดลงกว่า เดิมนะครับจากเมื่อวานสามเท่านะครับเหลือเพียงสี่สิบสองรายครับโดยในรายละเอียดขอเรียนเชิญท่านดร.สยศคำชัยนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้นำเรียนให้กับพี่น้องรับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้ง สี่สิบสอง รายของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัดอยู่ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด รายในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว เจ็ดพัน กับอีก สิบ รายนะครับอยู่ระหว่างการคัดกรองแยกอาการ สิบเอ็ด รายในในภาคเช้านะครับขณะนี้ทั้ง สิบเอ็ด รายก็ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสนามทั้งหมดแล้ว ยังอยู่ในการรักษาพยาบาลทั้งหมด หกร้อยหกสิบแปด รายแยกเป็นโรงพยาบาลสนาม สองร้อยเก้าสิบเก้า รายโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจแม่ตื่น สิบเจ็ด รายโรงพยาบาลรัฐ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย โรงพยาบาลเอกชน สองร้อยสาม รายและโรงพยาบาลต่างจังหวัด สี่ ราย ถ้าแยกตามอาการพบเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะครับ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายสีเหลือง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายสีส้ม สิบแปด รายและก็สีแดง สอง รายด้วยกันวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ในส่วนของการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้สัมผัสเมื่อวานนี้ตรวจไปเยอะทีเดียวนะครับ สามพันหกสิบสอง รายพบผู้มีผลบวกเพียง สี่สิบสี่ รายนะครับคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสี่สี่ ที่หายไปอีกสองคนนะก็จะ รายชื่อเข้ามาในภาคบ่ายนะครับก็จะเป็นยอดของวันพรุ่งนี้ครับ ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับก็ในระยะหลังนี้นะครับก็จะเห็นว่าการสัมผัสจากสถานที่ทำงานเป็นสาเหตุหลักของการติดเชื้อในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีเทรนด์ของแนวโน้มลดลงก็ตามนะครับแต่ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ทำให้ปัจจัยอื่นๆนะครับมีสัดส่วนที่ต่ำลงมากทั้งหมดก็มาจากคลัสเตอร์ของการติดเชื้อในบริษัทต่างๆที่พบในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับทำให้การระบาดนะครับหรือว่าการสัมผัสจากการ สาเหตุของการติดเชื้อของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ในส่วนของการสัมผัสจากต่างจังหวัดลดลงมาอยู่ที่ร้อยละ สามสิบจุดสอง สัมผัสในครอบครัวนะครับก็อยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสอง เท่าเดิมและก็สัมผัสในชุมชนลดลงมาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด ส่วนการสัมผัสในที่ทำงานเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดห้า ครับ ในส่วนของการตรวจเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อนะครับวันนี้ในส่วนของกลุ่มเสี่ยง ที่เป็นกลุ่มอาชีพเสี่ยงไม่มีรายงานเข้ามานะครับการตรวจเชิงรุกในส่วนของ ผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งสนามบินสถานีรถไฟขนส่งอาเขตรถยนต์ส่วนตัวที่ด่านดอนจันทร์รถบรรทุกที่ด่านสารพีด่านดอยเต่าแล้วก็ด่านฮอดนะครับทั้งหมดตรวจไปสองร้อยเจ็ดสิบสามรายพบผู้มีผลบวกหนึ่งรายนะครับเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามาทางเครื่องบินนะครับที่สนามบินเชียงใหม่ และก็ในส่วนของการตรวจเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงนะครับทีมควบคุมโรคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ลงตรวจพนักงาน ที โอ ที นะครับ สาขาเชียงใหม่หกสิบสี่ราย ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินะครับเป็นจุดตรวจเฉพาะกิจ สองร้อยห้าสิบสองรายแล้วก็รถชีวนิรภัยนะครับ กับทีมสครหนึ่งลงตรวจที่บริษัทเชียงใหม่โฟรเซนฟู้ดสาขาหนึ่งหนองจอมนะครับแล้วก็ทีมควบคุมโรคอำเภออมก๋อยนะครับก็ได้ลงตรวจหย่อมบ้านข้างเคียงของบ้านปีพอด้วย เอ ที เค เก้าสิบเก้า รายนะครับวันนี้ทั้งหมดผลเป็น negative ทั้งหมดนะครับในส่วนของรายละเอียดของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งสี่สิบสองรายนะครับวันนี้ก็จะเป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดสิบห้ารายด้วยกันมาจากประเทศเมียนมานะครับหนึ่งรายแล้วก็มาจากกรุงเทพมหานครหนึ่ง สามรายนะครับจากจังหวัดตากหนึ่งรายกำแพงเพชรห้ารายภูเก็ตสองรายนะครับเชียงรายหนึ่งรายแล้วก็ลำพูนสองรายโดยในส่วนของระบบ Bubble and Seal นะครับของบริษัทเชียงใหม่ Frozen Food นะครับวันนี้บวกเพิ่มสี่รายด้วยกันส่วนผู้ติดเชื้อในจังหวัดนะครับยี่สิบสามรายก็มาจากคลัสเตอร์ของ เพื่อนร่วมวงสังสรรค์และก็ร้านเมายำคาเฟ่หกรายนะครับคลัสเตอร์พนักงานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับสองรายด้วยกันแล้วก็เทศบาลตำบลสันกำแพงนะครับหนึ่งรายคลัสเตอร์บ้านหนองเต่า ขออภัยนะครับคลัสเตอร์ในส่วนของ ทุ่งข้าวพวงนะครับทุ่งข้าวพวงเชียงดาวสองรายครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสันทรายหนึ่งราย The Time Movement เจ็ดยอดหนึ่งรายครับครอบครัวหมู่ห้าตำบลทุ่งสโตกสันป่าตองนะครับสองรายบ้านเอื้ออาทรหนองหานสันทรายหนึ่งรายนะครับครอบครัวหมู่สามตำบลสันทรายน้อยสองรายแล้วก็ครอบครัวหมู่สองตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนสองรายอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคสองรายนะครับวันนี้ พบการติดเชื้อในครอบครัวเพิ่มขึ้นเยอะนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็อาจจะทำให้ เส้นของเส้นกราฟสีแดงเข้มนะครับที่เป็น ปัจจัยจากการติดเชื้อในครอบครัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เป็นได้นะครับมาดูที่คลัสเตอร์ต่างๆนะครับในวันนี้นะครับยังไม่มีคลัสเตอร์ใหม่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในระดับหนึ่ง ไปดูที่คลัสเตอร์เดิมคลัสเตอร์แรกนะครับเป็นของเชียงใหม่โฟรเซนฟู้ดนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายทำให้ยอดรวมอยู่ที่สองร้ ร้อยสามสิบ ราย โดยทั้งหมดพบระหว่างการกักตัวนะครับ ในจำนวนนี้เป็นพนักงานของบริษัทนะครับหนึ่งราย อีกสามรายเป็นผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้ที่เป็นพนักงานนะครับ โดยวันนี้ ซี เอ็ม เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ก็เป็นพนักงานอีกโรงงานหนึ่งนะครับ ที่มีการแพร่กระจายเชื้อออกไปนะครับ โดยทีมตรวจ ชีวนิรภัยพระราชทาน และก็ทีมสครหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกในวันนี้ ผลการตรวจก็จะออกในวันพรุ่งนี้ก็จะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการกระจายเชื้อไปสู่อีกบริษัทหนึ่งหรือเปล่านะครับ ต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของเพื่อนร่วมวงสังสรรค์และก็ร้านเมายำคาเฟ่นะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหกรายด้วยกัน ยอดรวมของคลัสเตอร์นี้ขึ้นไปที่หกสิบแปดรายแล้วนะครับ โดยมีหนึ่งรายนะครับ ก็เป็นพนักงานร้าน ดี เค Metal Sheet ที่สันทรายนะครับ อีกหนึ่งรายเป็น ครอบครัวของพนักงานที่ปั๊ม พี ที ที่หางดงนะครับ ก็ไป เฝ้าลูกนะครับที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ เพราะนั้นแม่ก็จะเป็นผู้สัมผัสวันนี้ก็พบเป็นผลบวกแล้วนะครับ ส่วนอีกสี่รายเป็นผู้สัมผัสของ ลูกค้าหรือว่าพนักงานที่มีผล บวกก่อนหน้านี้นะครับ จากร้านเมายำคาเฟ่นะครับ ซึ่งเพราะว่าในจำนวนนี้นะครับก็มีการกระจายนะครับ หรือว่ามีการแพร่ระบาดออกไปยังร้านลู่ไฮเวย์นะครับ แล้วก็ร้านข้าวต้มชาววังซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ ก็อยู่ระหว่างการติดตามกลุ่มเสี่ยงสูง และก็เสี่ยงต่ำต่อไปครับ ต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของพนักงานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลและครอบครัว วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสองรายนะครับ แต่ไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทนะครับ เป็นผู้สัมผัส เสี่ยงสูงของพนักงานบริษัท และก็พ่อค้าแม่ค้าในแคนทีนที่มีผลบวกก่อนหน้านี้นะครับ ทำให้ยอดรวมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่ สี่สิบสาม รายด้วยกัน ทั้งหมดพบระหว่างการกักตัวจึงไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของพนักงานเทศบาลตำบลสันกำแพง วันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งราย ยอดรวมของคลัสเตอร์นี้ก็อยู่ที่ สิบหก รายด้วยกัน โดย ซี เอ็ม เจ็ดเจ็ดเก้าแปด นะครับ ไม่ได้เป็นพนักงานของเทศบาลนะครับ แต่ว่าเป็นผู้สัมผัสในครอบครัวของพนักงานที่ มีผลบวกก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ที่กองการศึกษานะครับ พบการ ติดเชื้อระหว่างการกักตัวเช่นเดียวกันครับ ต่อไปเป็นการติดเชื้อในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสันทราย วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายนะครับ ก็รวมทั้งหมด แปด รายด้วยกัน โดย ซี เอ็ม เจ็ดเจ็ดแปดเก้า เป็นผู้สัมผัสในร้าน Second Cafe by วราทรัพย์นะครับ ที่อำเภอสันทราย ในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ จึงขอประกาศให้ผู้ที่เข้าไปใช้บริการนะครับ ที่ร้าน Second Cafe by วราทรัพย์นะครับ ในวันที่ ห้า กันยายน ให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับ พร้อมกักตัว สิบสี่ วันด้วยกัน ส่วนประกาศต่อไปนะครับก็จากการที่ พบว่ามีการติดเชื้อ แพร่ระบาดออกไปนะครับก็จึงต้องมีการประกาศเพิ่มเติมนะครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงที่แรกเลยนะครับก็จะเป็นร้านเย็นตาโฟเจ๊เกียวนะครับที่อยู่ที่ตำบลช้างคานผู้ที่ไปใช้บริการระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด กันยายนให้สังเกตอาการนะครับท่านยังไม่ต้องเข้าไปตรวจนะครับสำหรับท่านที่ไปใช้ร้านบริการร้านเย็นตาโฟเจ๊เกียวนะครับยังไม่ถือว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงให้เฝ้าระวังสังเกตอาการก่อนถ้าหากพบว่ามีอาการผิดปกติจึงเข้าไปขอรับการตรวจที่โรงพยาบาลนะครับต่อไปเป็น ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับต้องเข้ารับการตรวจสวอปหาเชื้อทันทีนะครับก็คือร้านข้าวต้มชาววังตำบลป่าแดดนะครับวันนี้ ขอประกาศให้ผู้ที่ไปใช้บริการระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่งพร้อมกักตัว สิบสี่ วันร้านต่อไปเป็นร้านลู่ไฮเวย์นะครับ อยู่ตำบลช้างเผือกนะครับก็ผู้ที่ใช้บริการระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด กันยายนให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันพร้อมกักตัว สิบสี่ วันนะครับและสุดท้ายนะครับเป็น ร้านขาย ต้นไม้นะครับชื่อว่าสวนจันทร์สุวรรณตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนนะครับก็ให้ผู้ที่เข้าไปใช้บริการระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด และก็กักตัว สิบสี่ วันนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับทั้งหมดก็มาจากการไม่เคร่งครัดในการกักตัวแล้วก็มีหลายเหตุการณ์หรือว่าหลายคลัสเตอร์ที่ผู้ติดเชื้อรวมทั้งกลุ่มเสี่ยงได้ปกปิดข้อมูลนะครับทำให้การควบคุมโรคดำเนินการได้ล่าช้าขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขอฝาก ให้พี่น้องประชาชนที่มีความเสี่ยงนะครับอย่าปกปิดข้อมูลกับทีมสอบสวนโรคนะครับเราจะทำให้เกิดการควบคุมโรคได้ช้านะครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ก็ไปต่อไม่ได้นะครับไปที่ข้อมูลการฉีดวัคซีนกันสักเล็กน้อยนะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ ห้าพันสาม ห้าแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง รายคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสองสอง ของประชากรกลุ่มเป้าหมายนะครับที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เพราะฉะนั้นในสิ้นเดือน กันยายนนี้นะครับเป้าหมายของจังหวัดเชียงใหม่คือจะต้องฉีดให้ได้มากกว่าร้อยละห้าสิบนะครับของประชากรกลุ่มเป้าหมายขณะนี้ก็เกือบถึง สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะครับไปดูข้อมูลของการฉีดในกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นผู้สูงอายุในขณะนี้ก็ฉีดไปแล้วร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าสอง นะครับส่วนผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังก็ทะลุร้อยละห้าสิบไปแล้วนะครับวันนี้ฉีดได้ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ส่วนประชากรทั่วไปนะครับที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปฉีดไปแล้วร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเก้าห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของการฉีดวัคซีนนะครับท้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องของคำถามนะครับที่พี่น้องประชาชนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าเมื่อวานนี้ทำไม ยอดผู้ติดเชื้อจำนวนเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่ก็มาจากบริษัท เชียงใหม่ Frozen Food นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดความคลางแคลงใจว่าเอ๊ะระบบ Bubble and Seal มีความปลอดภัยจริงหรือเปล่านะครับก็มีคำถามที่เรียนถามเข้ามานะครับก็ขอเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าระบบ Bubble and Seal เป็นระบบการป้องกันและควบคุมโรคที่ นำมาใช้นะครับในพื้นที่ที่เป็นระบบปิดนะครับเช่นในเรือนจำใน ในบริษัทต่างๆในโรงงานต่างๆที่สามารถปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้ทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่มีการแพร่กระจายเชื้อออกไปสู่ชุมชนได้ถ้าดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับโดยในส่วนของบริษัทเชียงใหม่ Frozen Food ก็ได้ร่วมกับทางทีมควบคุมโรคนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทีมควบคุมโรคของอำเภอสันทรายนะครับทีมสปก.อำเภอสันทรายนะครับนำการคัดแยกกลุ่มพนักงานนะครับออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันโดยกลุ่มแรกก็คือเป็นผู้ติดเชื้อนะครับกลุ่มนี้ก็แน่นอนนะครับต้องนำเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสนามทันทีหลังจากที่ผลออกแล้วนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงซึ่งก็จะเป็นผู้สัมผัสโดยส่วนใหญ่นะครับในกลุ่มนี้ก็จะนำเข้าไปถ้าเป็นพนักงานของบริษัทก็จะนำเข้าไปสู่การกักตัวนะครับที่สถานกักกันที่รัฐจัดไว้ให้นะครับอาจจะเป็น local quarantine หรือว่า alternative local quarantine ก็ได้นะครับส่วนผู้สัมผัสที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงในครอบครัวนะครับที่ไม่ได้อยู่ในระบบของโรงโรงงานนะครับก็จะมีการกักตัวที่ Home Quarantine หรือว่า Local Quarantine ในระดับตำบลนะครับซึ่งทางตำบลต่างๆได้ที่เป็นภูมิลำเนาของกลุ่มเสี่ยงนั้นได้ได้ออกคำสั่งให้กักตัวแล้วก็จัดเตรียมขึ้นมานะครับซึ่งในส่วนของผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็จะดำเนินการตรวจหาเชื้อนะครับทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันก็ในวันแรกนะครับวันที่ห้าวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบสามถ้าพบว่ามีผลบวกก็จะนำเข้าสู่ระบบการรักษาทันทีส่วนผู้ที่ สัมผัสต่อเนื่องกันก็จะเริ่มต้องเริ่มนับวันกักตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่ผลบวก จำนวนมากเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนั่นเองนะครับก็จะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับในส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำกลุ่มนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มโดยกลุ่ม A เนี่ยให้ทำงานในบริษัทนะครับและก็กักตัวอยู่ที่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทที่ ในพื้นที่ที่ทางบริษัทได้ จัดไว้ให้นะครับเสร็จแล้วก็มีการจัดรถรับส่งนะครับในกลุ่ม เอ นี่ก็คือไปได้เฉพาะที่พักกับที่ทำงานเท่านั้นนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำก็จะเป็นกลุ่ม B นะครับกลุ่มนี้ก็ให้กักตัวที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันหรือว่าที่ local quarantine ของอำเภอนะครับเป็นเวลา สิบสี่ วันเสร็จแล้วเมื่อครบนะครับ สิบสี่ วันทั้งหมดก็จะมาสลับกันนะครับสลับกันทำงานโดยกลุ่มที่กักตัวนี้จะต้องตรวจหาเชื้อทั้งหมด สาม ครั้งนะครับก็คือวันแรกวันที่ ห้า แล้วก็วันที่ สิบสาม นะครับเมื่อครบ สิบสี่ วันปุ๊บก็จะสลับกันกลุ่ม A ก็จะออกจากโรงงานนะครับเสร็จแล้วก็จะไปกักตัวที่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทที่ทางบริษัทจัดหาไว้ให้อีก สิบสี่ วันนะครับส่วนส่วนกลุ่ม B เมื่อ ตรวจหาเชื้อแล้วปลอดภัยแล้วนะครับก็กลับมาทำงานแล้วก็ไปกลับที่บ้านได้ตามปกติซึ่งถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับในส่วนของกลุ่มเสี่ยงสูงเมื่อครบ สิบสี่ วันนะครับที่กักตัวนะครับถ้าตรวจแล้วไม่พบเชื้อก็กลับเข้ามาทำงานได้ตามปกติซึ่งการดำเนินการในระบบแบบนี้นะครับจะเกิดความปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้มีการเพิ่มนะครับ ในส่วนของผู้สัมผัสเพิ่มเติมแล้วก็ไม่ได้มีการนำเอากลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำไปพักปะปนกันนะครับเพราะฉะนั้นในระยะแรกก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่พนักงานที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็อาจจะตรวจแล้วก็พบผู้ติดเป็นผู้ติดเชื้อจำนวนมากส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำก็อาจจะพบบ้างประปรายนะครับอันนี้ก็เป็นระบบแต่ Bubble and Seal นะครับแต่ที่สำคัญคือจะไม่เกิดการแพร่กระจายเชื้อออกไปสู่ชุมชนเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยได้รับการกักตัวอย่างเคร่งครัดแล้วก็มีเจ้าพนักงานโรคติดต่อจังหวัดนะครับอำเภอแล้วก็ตำบลรวมทั้งทีมโควิดหมู่บ้านเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ ควบคุมการกักตัวอย่างเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือระบบ Bubble and Seal ที่มี ความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็จะทำให้ระบบเศรษฐกิจแล้วก็การควบคุมโรคดำเนินการไปพร้อมกันได้นะครับสำหรับการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับมีมติอะไรบ้างนะครับมีการปิดสถานที่ต่างๆอีกจำนวน สองถึงสาม ที่ด้วยกันนะครับมีที่ไหนบ้างขอเชิญรับฟังจากท่านปลัดจังหวัดได้เลยครับ
ขอบคุณครับจากสถานการณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ได้มีคำสั่งนะครับในการปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราวสามแห่งนะครับ ในคำสั่งแรกเป็นคำสั่งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ทับสองร้อยสี่ นะครับ เรื่องนี้นะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับรายงานการตรวจ พบนะครับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มก้อนในร้านข้าวต้มชาววังนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบห้าทับเจ็ด ถนนช้างคานตำบลช้างคานอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับซึ่งทีมสอบสวนโรคพิจารณาและเห็นว่าเพื่อการควบคุมและการป้องกันโรคในเขต เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับและมีประสิทธิภาพนะครับจึงเห็นควรให้ปิดร้านข้าวต้มชาววังดังกล่าวนะครับโดยทางคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่มีการประชุมวันนี้นะครับจึงออกคำสั่งดังนี้ครับข้อหนึ่ง ให้ปิดร้านข้าวต้มชาววังตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบห้าทับเจ็ด ถนนช้างคาน ตำบลช้างคาน อำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นเวลา สิบสี่ วันครับ ข้อสองนะครับให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนนะครับเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหากผลตรวจ เป็นลบนะครับให้ home quarantine กักตนเองเวลา สิบสี่ วันนะครับหากเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำ ให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันครับแล้วก็ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้างานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่อย่างเคร่งครัดครับ ข้อสามนะครับขอความร่วมมือพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับงดการเดินทางเข้าไปบริเวณร้านข้าวต้มชาววังนะครับซึ่งตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบห้าทับเจ็ด นะครับถนนช้างคานตำบลช้างคานอำเภอเมืองเชียงใหม่โดยผลจำเป็นนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับต่อการสัมผัสโรคครับ ข้อสี่นะครับให้นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ในฐานะหัวหน้าศูนย์บริการควบคุมโรคเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับกำกับควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทั้งนี้ตั้งแต่ที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ คำสั่งที่สองนะครับเป็นเรื่องของการปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราวเช่นกันนะครับเป็นคำสั่งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าทับสองร้อยสิบสี่ นะครับโดยในเรื่องนี้นะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้รายงานต่อที่ประชุมนะครับพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มก้อนนะครับที่ร้านต้นไม้สวนจันทร์สุวรรณหมู่ที่หกนะครับตำบลบ้านสากร อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งทีมสอบสวนโรคพิจารณาและเห็นว่าเพื่อให้การควบคุมนะครับการแพร่ระบาดของในพื้นที่อำเภอแม่ออนเป็นด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่ขยายเป็นวงกว้างนะครับจึงเห็นควรให้ปิดร้านจำหน่ายต้นไม้สวนจันทร์สุวรรณดังกล่าวนะครับซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่จะได้มีการหารือกันในวันนี้นะครับที่ออกคำสั่งดังนี้ครับ ข้อหนึ่งให้ปิดร้านต้นไม้สวนจันทร์สุวรรณหมู่ที่หกตำบลบ้านสากรอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลา สิบสี่ วันครับ ข้อสองนะครับให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนนะครับเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหากผลการตรวจเป็นลบนะครับให้กักกันตนเองเป็นเวลา สิบสี่ วันครับส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันครับและปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้างานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่อย่างเคร่งครัดนะครับ ข้อสามขอความร่วมมือพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับงดการเดินทางเข้าไปบริเวณร้านจำหน่ายต้นไม้สวนจันทร์สุวรรณนะครับซึ่งอยู่หมู่ที่หกตำบลบ้านสากรอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อลดการเสี่ยงนะครับต่อการสัมผัสโรคครับ ข้อสี่ให้นายอำเภอแม่ออนในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอแม่ออนนะครับกำกับควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับตามคำสั่งของจังหวัดทั้งนี้ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ คำสั่งสุดท้ายเป็นคำสั่งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกทับสองร้อยสิบสี่ นะครับเป็นการปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราวเช่นกันนะครับโดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับรายงานการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นกลุ่มก้อนเป็นคลัสเตอร์นะครับในร้านลู่ไฮเวย์ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสี่ทับห้า ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับโดยทีมสอบสวนโรคได้ลงไปในพื้นที่นะครับไปตรวจสอบแล้วก็เห็นว่านะครับเพื่อให้การควบคุมโรคในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่ขยายวงกว้างนะครับจึงเห็นควรให้ปิดร้านลู่ไฮเวย์นะครับซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ก็เห็นชอบนะครับจึงออกคำสั่งดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง ให้ปิดร้านลู่ไฮเวย์ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสี่ทับห้า นะครับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นเวลา สิบสี่ วันครับข้อสองนะครับให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนนะครับเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหากผลการตรวจเป็นลบนะครับให้ home quarantine หรือกักตนเองเป็นเวลา สิบสี่ วันครับและกลุ่มเสี่ยงต่ำให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันเช่นกันครับ ข้อสามนะครับขอความร่วมมือพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับงดการเดินทางไปบริเวณลานลู่ไฮเวย์นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ หกสิบสี่ทับห้า ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ เพื่อลดการเดินทางที่เสี่ยงต่อการสัมผัสโรคนะครับ ข้อสี่ให้นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับผม ทั้งนี้ตั้งแต่ที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงที่ สามสิบ กันยายนนะครับโดยทั้งสามคำสั่งนี้ก็มีบทลงโทษอยู่แล้วนะครับโดยผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้นะครับต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพรบโรคติดต่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผม วันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่วันนี้ครับพบกันใหม่ในวันอาทิตย์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ